พร้อมยัง เอาละครับผม มาพูดคุยกับเพชรพิเชษนะ
ครับผม
โอ้โหวันนี้ ลงจากเวทีเห็นเดินขากระเพกโทษนะ
เจ็บ
มันเจ็บยังไง
โดนเตะครับ
ยกเตะยกไหน
ตั้งแต่ยกสองยกแรก
โอ้ยฮะ
เจ็บตั้งแต่ยกสอง
ยกสองเอ้าแล้วชกต่อได้ยังไง
ครับ ก็ฮึดครับสู้เพื่อลูกพี่ครับ
โอ้โหลูกพี่อยู่ไหน
ครับเพื่อลูกพี่แล้วก็มาดามเจี้ยวครับ
โอ้ โอ้ โอ้โห ฮึดจนได้แตกยกไหนเนี่ย ยกสี่
ยกสี่
ยกสี่จังหวัดไหนเอาฟันยังไง
ผม
ฟันแบบนี้ เขาแตกตอนที่หมอตรวจเนี่ยเราอยากให้เขาชกต่อไหมหรือว่าไม่อยากให้
ก็อยากให้จับเลยครับอยากให้จับเลยครับ
ฮะ โอ้อยากให้จับเลย แต่รถเขาชกต่อนะ
ครับ
มั่นใจอย่างตอนนั้น
ก็มั่นใจครับว่าทำได้ว่าน้องมันก็มีอาการตอนแตก
อ๋อรู้เลยใช่ไหมน้องมีอาการยกไหน ยกสี่หรือ
ยกสี่ครับ
ยกสี่ยกห้านี่ค่อนข้างที่จะโดนเตะหลายดอกนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นไงบ้างฝืนกัดยังไง
ก็ฝืนครับฝืนเตะเตะโต้ครับ
ฝืน อ๋อเตะโต้
ครับถ้าเราบังเราก็น่าจะแพ้บังเฉยแล้วไม่โต้
อ๋อบังเฉย
ครับ
เราบังแล้วก็โต้ถ้าเกิดเราบังเฉยเราแพ้เลยนะ
ครับผม
แต่โชคดีที่เราโต้ออกมาทุกเม็ดเหมือนกัน
ใช่ครับ
มั่นใจไม่หมดยกสุดท้ายนี่
ก็มั่นใจอยู่ครับ
เพราะคุณชอบเขาไม่เข้านะ
ครับผม
มั่นใจ
มั่นใจครับ
ว่าเราได้แตกใช่ไหม
ใช่ครับมั่นใจครับ
โอ้แตกค่อนข้างที่จะพอควรเหมือนกันนะ อ่ะเอ๊ะมีอะไรถามต่อไหม
เอาเลยพี่
อ่ะพิเชษวันนี้ชนะได้แล้วรับบัญชีเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยังไม่ทราบเลยครับ
คนข้างเนี่ยให้น่าจะได้เป็นแสนแหละนะ
ชนะกี่ไฟต์ติดนะ
ชนะกี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
ไฟต์ที่8
โอ้โหไฟต์ที่8แล้วเอกชิงแชมป์ได้ยังเนี่ย มาคิดว่าได้ยัง
ตอนนี้น้ำหนักดีสุดเท่าไหร่ 136 35ได้
135มีเวท 135นะ
35 ครับ
ถ้าเกิดชิงได้ไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
18 ไฟต์8ไฟต์
8 ไฟต์
มันไม่น่ามีปัญหานะ ถ้าเกิดได้ชิงนะของคุณพยูนี่แหละเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเอาละครับขอบคุณครับมากครับบอกเลย
ก็ขอบคุณลูกพี่วันแล้วก็มาดามเจี้ยวครับที่สนับสนุนที่ดูแลผมอย่างดีครับแล้วก็ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกคนครับพี่ๆเพื่อนๆค่ายลูกพี่แม่สายทองเลยครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดีครับ
เพชรพิเชษอายุเท่าไหร่แล้ว
20 ปีครับ
อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
อยู่ชัยภูมิครับ
อยู่ชัยภูมิบอกละบอกเล่าเลยบ่เอาฝากพี่น้องชาวชัยภูมิเลยบอกละ
นี่ครับ เอาเลย มื่อนี้ผมเฮ็ดได้นะครับฝากพี่น้องชาวชัยภูมิติดตามผมต่อไปนะครับผมจะเฮ็ดได้ดีก็พอครับ
โอ้ ทำได้สำเร็จแล้วครับผมโอ้เอาแล้วครับ พี่ ประมวลวันนี้วางเกมวางแผน